สวัสดีครับ ทักทายกันในช่องผึ้งน้อยเด็กมหัศจรรย์ ผึ้งน้อยคอยรักจ้า วันนี้ก็ตรงกับวันที่ 11 สิงหาคม 2568 วันนี้น้องมี 2 คิวงานนะ ที่สุพรรณ 2 คิวงาน เดี๋ยวค่อยว่ากัน วันนี้วันที่ 11 สิงหาพรุ่งนี้ก็วันแม่แห่งชาติแล้ว ใครมีแม่ก็แสดงความรักกับแม่เป็นพิเศษ <laughs> ส่วนใครไม่มีก็นำคำสั่งสอนของท่านมาประพฤติปฏิบัติ หรือว่าถ้ามีย่ายายที่เลี้ยงมาก็ท่านก็เปรียบเสมือนแม่เช่นกัน ย่ายายที่เลี้ยงเรามา วันนี้น้องมี 2 คิวงานที่สุพรรณ เราจะมาพูดถึงเมื่อคืนก่อน ใครได้ดูบ้างคอนเสิร์ตเมื่อคืนที่กาญจนบุรี น้องสู้ๆ <laughs> น้องร่างกายยังไม่เต็มร้อยนะครับ แต่ว่าใจเกินร้อย เสียงยังแบบว่าเป็นแหบมหาเสน่ห์ น้องต้นข้าวแหบมหาเสน่ห์จ้า เมื่อคืนน้องก็แสดงความสามารถอย่างเต็มที่สดใสร่าเริง พูดคุยทักทาย FC พ่อพ่อแม่แม่ได้อย่างประทับใจ แต่ว่าเสียงยังไม่มา เสียงยังเป็นเสียงแหบอยู่น้องเมื่อคืน ยังไม่เสียงใสครับ แต่ใจสุดๆ ยอมรับหัวใจศิลปิน คือน้องตอนนี้ไม่ได้เป็นนักร้องประกวดแล้วนะครับ คือว่าเวทีดวลเพลงชิงทุนนั่นก็เวทีสุดท้ายละที่จะประกวดร้องเพลง น้องน่าจะเป็นศิลปินมากกว่า เมื่อคืนนี้ก็เต็มที่ขึ้น 2 ทุ่มเลิก 3 ทุ่มแล้วก็ถ่ายรูปกับ FC ที่มากันอย่างเนืองแน่นสุดประทับใจเช่นเดิมจ้า วันนี้น้องมี 2 คิวงาน ช่วงเย็นรับเชิญพบปะเจ้าภาพสมาคมตรงหัวห้วยก้วง อ่านไม่ผิดนะครับ สมาคมตรงหัวห้วยก้วง อำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรี 2 ทุ่ม วัดวังสำเภาล่ม อำเภอเดิมบางนางบวช จังหวัดสุพรรณบุรี 2 ทุ่มนะ วัดวังสำเภาล่ม อำเภอเดิมบางนางบวช จังหวัดสุพรรณบุรี ส่วน 4 ทุ่มครึ่ง งานปิดทองไหว้พระพุทธโคดมทิ้งทาน วัดไผ่โลงวัว อำเภอสองพี่น้อง จังหวัดสุพรรณบุรี บางท่านก็อาจจะว่าวัดไผ่โลงงัว โลงงัวก็ได้นะ <laughs> โลงงัว โลงวัวเป็นภาษาพื้นบ้านครับ โลงงัว นี่ครับ อย่าลืมนะครับ 4 ทุ่มครึ่ง เรียกว่า 2 งานก็คืออยู่ที่สุพรรณ เดิมบางนางบวชและ 2 พี่น้องจ้า ย้ำอีกครั้งหนึ่งครับ 4 ทุ่มครึ่งงานปิดทอง ไหว้พระพุทธโคดม ทิ้งทานวัดไผ่โรงวัวอำเภอสองพี่น้อง จังหวัดสุพรรณบุรี สุดยอดน้องต้นข้าว <laughs> เพิ่งจะหายไข้มาลุย 2 งาน แต่ว่าน้องก็ไม่ได้มีไข้แล้ว เพียงแค่ว่า รอเสียงน้องตอนนี้ต้องรักษาแก้วเสียงหลอดเสียง ดื่มน้ำอุ่นๆ หรือว่า อย่าทานของแสลง พวกทอดพวกผัดน้ำมันอะไรพวกนี้ ต้องรักษา อักเสบ เสียงเราจะมาเร็ว คือว่าไม่แหบนาน <laughs> แหบมหาเสน่ห์ ผ่านไปหนึ่งงาน คืนนี้จะแหบ มหาเสน่ห์อีกหรือไม่ ต้องรอลุ้นกันนะ2 งานคืนนี้ ท่านอยู่ใกล้เคียงก็ไปเป็นแรงใจ ให้น้องต้นข้าวกันได้นะ ส่วนที่อยู่ไกลก็ติดตามทางไลฟ์สดไม่ทราบว่าช่องน้องจะไลฟ์สดหรือไม่นะ ช่องน้องต้นข้าวสุปรียางั้นก็ติดตามช่อง Star Variety แมงกะบี้ ไม่รู้จ่าออสมาหรือเปล่า <laughs> นี่ครับ ช่องหลักๆที่ไลฟ์สดน้องต้นข้าวอยู่ แต่ถ้าเป็นช่องน้องต้นข้าวก็จะภาพชัดเสียงชัด <laughs> ยังไงคืนนี้ก็ เป็นกำลังแรงใจให้น้องต้นข้าวกันนะ2 คิวงานจ้า แล้วก็ใกล้วันเกิดน้องแล้ว 13 สิงหาคมจะค่อยว่ากันอีกทีติดตามที่เพจน้องต้นข้าวสุปรียาจ้า วันนี้2 คิวงาน อย่าเพิ่งด่วนหลับนอนกันนะ ติดตามน้องให้กำลังใจน้องกัน สู้ๆน้องต้นข้าวสุปรียา ผึ้งน้อยเด็กมหัศจรรย์จ้า